จะเกลียดก็ไม่ว่าจะด่าก็ไม่สน ชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของคน จะรวยจะจน ก็เดินด้วยขาตัวเอง สวัสดีครับวันนี้มาพบพ้อกับผมคือเก่านะครับ ช่อง กัปตันบ้านนานะครับ วันนี้ครับ วันเสาร์ที่ 4 เมษายน 2564 นะครับ หลังจากเลิกงาน5 โมงครับมื้อนี้ สิ้นเดือนแล้วครับ หากับข้าว มาไว้ครับกับข้าวเบิดแล้วครับ เครื่องปรุงกับข้าวเบิดแล้วครับ หลังจากที่เราเช็คเรียบร้อยแล้วล่ะครับเช็ค ของเรียบร้อยแล้วครับ พริกปลากระป๋องน้ำปลาต่างๆล่ะครับ นะครับ หลังจากที่เราเช็คของเรียบร้อยแล้วครับ เราจะเดินทาง ไปเบิ่งช็อปครับ เบิ่งช็อปไทย ว่าคนไทยอยู่นี่เขาเจ้าเป็นอยู่จั่งใดครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยครับ นะครับจักรยานคู่ใจ BM เปิดประทุนครับ ไปกันเลยครับ ครับ ระยะทางประมาณ3 กิโลครับ ไปเลยครับ หลังจากเข้ามาฮอดช็อปแล้วครับนะครับ มีหลายอย่างมีครบทุกอย่างเลยครับ มีทุกอย่างคือบ้านเราเลยครับ ขนมก็มีครับ ผงชูรส น้ำปลา มีครบซุอย่างครับ มีหน่อไม้พร้อม เป็นก๋วยเตี๋ยวก็มีครับ วัดบ้านเราก็มี ปลาแดกกระปุกก็มีครับ สบู่ มีครบทุกอย่างครับ นี่มาละไว้ครับนายจ้างสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เว้าไทยก็เก่งครับเว้ารู้เรื่องเบิด หมวกก็มี ติบข้าวก็มี โอ้ ลืมเอาติบข้าวซั่น ส่วนนี้ขนมครับทั้ง มีทุกอย่างคือบ้านเราเลยครับ มาม่าก็มี นี่นะครับคร่าวๆ นี่นะครับมาซื้อของมื้อนี้ เต็มกระตาเลยครับสองคน ครับหลังจากเราซื้อเรียบร้อยแล้วครับ เต็มรถเลย นะครับเรากลับบ้านกันครับ หลังจากมาฮอดบ้านแล้วครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ได้ อยู่นำกันสองคนครับ เส้นแหน่มาม่าแหน่ครับ พริกปลากระป๋อง น้ำปลาครับ หน่อไม้บ้านเราครับหน่อไม้ดอง นี่ออก ติบข้าวใหม่พร้อมครับมื้อนี้ <laughs> ติบข้าวเก่ามันร้างแล้วครับ ติบข้าวเงินแสนเงินล้านร้างแล้ว ออกใหม่เลยครับ นะครับการอยู่การกินของ คนไทยต่างแดนครับ คล้ายๆกับบ้านเราล่ะครับมีเบิดส่ำคือกันกับบ้านเราเลยครับ น้ำมันองุ่นอย่างดีเลยครับ ส่วนอาหารก็ สั่งไว้แล้วครับ นี่แหละครับ สั่งหมูไว้เครื่องโตครับ เต็มตู้เลยครับ เต็มตู้เลยครับ กับข้าวสองคน บ่ได้กินหรอกครับของสดได้กินแต่ของแช่นี่แหละครับ เบิดนี่ก็ นี่ครับบิล369เชคเก้น เป็นเงินบ้านเฮาก็ประมาณ 2,800 2,900 ครับเบิดนี่ ครับหลังจาก มาแต่ซื้อของครับ มีเซฟเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าครับ
แก้เบียร์
เซฟมื้อนี้เฮ็ดหยังกินน้อเซฟ
ผัดเขาครับผัดเขา
ครับมื้อนี้ ผัดข้าวว่าซั่นครับมื้อนี้ อยู่นำกันสองคนกินง่ายๆครับ บ่ต้องพิถีพิถันมากมายครับ
แก้บ่นี่
ไว้ก่อนครับ นะครับ ไข่เหลืออยู่บ่เรา ไข่เหลืออยู่บ่
เหลืออยู่
นี่ผัดข้าวครับนี่นะครับ สภาพความเป็นอยู่กับ ประมาณนี้แหละครับเลิกงานมาเฮ็ดกับข้าวเองครับ บ่คืออยู่บ้านเรา เลิกงานมาเมียเฮ็ดไว้ท่าครับ มาอยู่นี่ต้องช่วยเหลือตัวเองครับ เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเป็นครับ หม้อร้อนแล้วเชฟ
พอแล้วบ่
นะครับเชฟประจำ
อันนี้ทอดไข่ครับทอดไข่
เป็นจั่งใดแหน่ก็ทอดไข่
ทอดไข่ก่อนครับ
ทอดไข่ก่อนครับ
ทอดไข่แตก
ร่วมกันสองคนครับเปลี่ยนกันเฮ็ดครับ แต่ว่าไอ้เมนูนี้เปลี่ยนบ่ได้ครับผู้นี้เฮ็ดแซ่บครับ
แค่เพื่อนแล้วครับ
ผัดข้าว
โอ้
ข้าวผัด มีทะเลบ่เชฟ
มีอยู่ครับ
ข้าวผัดทะเล
กุ้ง
ทะเลรวม
ไม่มี <laughs> บ่มีอันบ่ได้เอาปลาหมึกใส่ มีแต่กุ้งครับ
ข้าวผัดกุ้ง
ใส่เลยครับ
ใส่เลย
ใส่เลย
แบ่งปันหน้าที่กันครับผู้หนึ่งก็ไปซื้อของผู้หนึ่งก็เฮ็ดกับข้าวไว้ท่าครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตของคนไกลบ้านครับ เฮ็ดงาน เลิกงานมาก็ หาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินครับ เสร็จก็พักผ่อน มื้อเช้าก็ลุยงานต่อครับ ผ่านไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อไปครับ มื้อวานเงินออก ได้หลายปานใดเชฟมื้อวานเงินออก
ได้น้อยหนึงครับ 5,000 ครับ
ได้พอ
ก็ดีกว่าอยู่ไทยอยู่ครับ
ค่าขนมลูกอยู่บ้านนี่แหละครับ
ดีกว่าอยู่ไทยอยู่ครับ
ค่าแรงแล้ว ค่าแรงนี่แล้วแต่ไอ้หม้องครับแล้วแต่นายจ้างครับ ตามสัญญาบ่ได้หรอกครับตามสัญญามา ในใบสัญญาก็เขียนอย่างหรูพู้นล่ะครับ แต่ว่าพอมาฮอดอิสราเอลแล้วแล้วแต่
ตั้งแต่มันสิเฮ็ดซะได้
โชคไผหมานมันครับ ผู้ใดโชคดีแหน่ก็ตก ค่าแรงดีครับ จั่งว่าล่ะครับ สู้ๆครับสู้ๆ ตกงานหนักแหน่งานเบาก็สู้คือกันครับ ค่าแรงน้อยค่าแรงหลายก็สู้ครับ ทุกคนก็อยากได้ค่าแรงหลายคือกันครับ ผัดเชฟผัดโอ้คือไปบ่
เอาอีกบ่ครับ เขาครับ
ได้สองจานพอดีนะ เอาครับบัดนี้เตรียมหาเตรียมตัวกินข้าวกันครับบัดนี้
นั่นละข้าวผัดครับ
ข้าวผัดครับมื้อนี้ นี่นะครับความเป็นอยู่คนไทยในต่างแดน ประเทศอิสราเอลครับ อยู่หลายปี ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะเข้ามาเบิ่งไอ้ความเป็นอยู่ของ คนไทยซื่อครับ หาอยู่หากินครับ เดี๋ยวขอตัวไปจัดของเข้าที่กันครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนคือเก่าครับ ให้ทุกคนร่ำๆรวยๆครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ